ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MR.B อีกเช่นเคย จากวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องราวของมหานรกแปดขุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของสวรรค์กันบ้างนะครับ ผมเคยสงสัยว่าบนสวรรค์นั้นมีอะไร แล้วที่สวรรค์เป็นอย่างไร เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินมาว่าบนสวรรค์นั้นเป็นสถานที่ที่สวยงาม และเป็นสถานที่ของเหล่าเทวดานางฟ้าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบแหงนหน้าเหม่อมองท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ และคิดไว้ในใจว่าอยากจะมีนางฟ้าที่แสนสวย บินลงมารับผมไปเที่ยวเล่นบนสวรรค์ คิดแล้วโอ้โห มันช่างเป็นอะไรที่วิเศษเหลือเกินนะครับ หรือว่าผมดูละครเยอะไป แน่นอนครับ ทุกคนอยากไปสวรรค์กันหมด แล้วสวรรค์คืออะไร ทำไมเราถึงต้องอยากไปสวรรค์ สวรรค์นั้นเป็นภพหนึ่งในคติของศาสนาต่างๆนะครับ เช่น ศาสนายูดาห์ ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ว่ากันว่าสวรรค์นั้นเป็นสถานที่ตอบแทนคุณงามความดีที่มนุษย์เราได้ทำไปเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่บนโลกนะครับ สวรรค์คือภูมิอันเป็นที่อยู่ของเหล่ามนุษย์เทวดาเทพธิดาทั้งหลาย เป็นโลกที่อยู่อาศัยของกายละเอียดเป็นทิพย์ที่มีรัศมีสว่างไสวรอบกายอยู่ตลอดเวลา ส่วนสาเหตุที่ทำให้มาเกิดเป็นเทวดาได้นั้น ก็เพราะว่าจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ แล้วบุญกุศลเนี่ยไปสร้างตอนไหนล่ะ ก็สร้างตอนที่เรายังเป็นมนุษย์หรือเป็นคนอยู่นี่แหละครับ และเมื่ออุบัติเกิดขึ้นเป็นเทวดาเทพธิดาเนี่ยก็จะอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวทันที และก็จะมีความงดงามอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะถึงเวลาจุติ ในส่วนของอาหารการกินของเหล่าเทวดาเทพธิดาทั้งหลายนั้น ก็จะมีอาหารเป็นทิพย์บังเกิดขึ้นมาให้นะครับ มีบริวารคอยรับใช้อย่างใกล้ชิด มีเสื้อผ้าเป็นทิพย์วิจิตรงดงามบังเกิดขึ้นให้สวมใส่ ส่วนกิจกรรมในแต่ละวันของเหล่าเทวดานางฟ้าเทพธิดาทำอะไรบ้าง หลักๆเลยก็น่าจะเป็นการเที่ยวเล่นเพลิดเพลิน บันเทิงอยู่กับการชมสวน และการสังสรรค์ระหว่างทวยเทพทั้งหลาย และการสวดมนต์ฟังเทศน์อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ต่างจากนรกโดยสิ้นเชิง และนี่คงเป็นที่มาของคำว่าต่างกันราวสวรรค์กับนรก ส่วนคนที่อยากจะอุบัติเกิดขึ้นณสวรรค์ชั้นไหน เป็นเทวดาประเภทใด และอยู่ในฐานะอะไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ตัวเองสั่งสมมาเมื่อครั้งที่ยังเป็นมนุษย์โลกอยู่นะครับ ซึ่งก็ได้มีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบเจ็ด สามารถจำแนกเป็นสวรรค์ หก ชั้นได้แก่ สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง จตุมหาราชิกาภูมิ สวรรค์ชั้นนี้นะครับ อยู่เหนือโลกมนุษย์ขึ้นไปราว สี่หมื่นหกพัน โยชน์ ที่นี่เป็นดินแดนสีขาวบริสุทธิ์ และมีเทวราชผู้ยิ่งใหญ่อยู่สี่พระองค์ ซึ่งทรงเป็นผู้ปกครองที่นี่นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ท้าวทัตตถะ สอง ท้าววิรุหก สาม ท้าววิรุปักขะ สี่ ท้าวกุเวน มหาเทพสี่องค์นี้นะครับ จะเป็นผู้รักษาโลกมนุษย์ หรือที่เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล ซึ่งมหาเทพทั้งสี่นี้นะครับ จะมีหน้าที่สอดส่องดูโลกมนุษย์ว่าใครคนไหนวันๆทำอะไร ทำบุญหรือทำบาป แล้วเทพทั้งสี่นี้นะครับ ก็จะไปรายงานต่อกับพระอินทร์ แล้วก็มาคัดเลือกอีกทีว่าใครควรจะได้ไปต่อ เออคือผมหมายถึงได้ไปเกิดบนสวรรค์นะครับ สวรรค์ชั้นนี้จะมีเมืองใหญ่เป็นเทพนครอยู่ถึงสี่แห่งนะครับ แต่ละเทพนครนั้นจะมีป้อมปราการและกำแพงทองทิพย์ที่มีสีเหลืองอลามงามนักงามหนา และภายในเทพนครนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมากมาย มีปราสาทแก้วซึ่งเป็นวิมานที่อยู่ของเหล่าเทวดาทั้งหลายที่ตั้งเรียงรายกันอยู่เป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ก็ยังมีสระน้ำซึ่งมีน้ำที่ใสยิ่งกว่าแก้วซะอีก ที่เต็มไปด้วยดอกบัวนานาชนิดหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณนั้น และมีดอกไม้นานาพันธุ์สีสันวิจิตรงามตระการตา ส่วนจะทำอย่างไรถึงจะได้อุบัติเกิดขึ้นเป็นเทพเทวดา หรือมาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ ถ้าเป็นเพศชายนะครับ เมื่อสร้างบุญมาไม่มากพอ แบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง นานๆทำที หรือทำบุญมากกว่าทำบาป ก็จะได้มาเกิดที่นี่ หรือกำเนิดเป็นบุตรของเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง แล้วก็จะมีวิมานเป็นของตัวเองด้วยนะครับถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ย เมื่อสร้างบุญมาไม่มากพอ แบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง นานๆทำที หรือทำบุญมากกว่าทำบาปเนี่ย ก็จะได้มาเกิดที่นี่นะครับ และก็จะมีวิมานเป็นของตัวเอง แต่ต้องไปถือกำเนิดเป็นบาทบริจาริกา หรือเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ พูดง่ายๆก็คือไปเกิดเป็นภรรยาของเทวดานั่นเองถ้าหญิงหรือชายสร้างบุญไว้น้อยเนี่ย ก็จะถือกำเนิดเป็นเทพผู้ที่คอยดูแลในเรื่องของเครื่องทรงของเทวดาองค์อื่นๆนะครับ ส่วนถ้าเราสร้างบุญกุศลไว้มากพอเนี่ย ก็จะไปอุบัติเกิดขึ้นมาเป็นเจ้าของวิมานที่พรั่งพร้อมไปด้วยบริวารและสิ่งของอันเป็นทิพย์ ถ้าผู้ใดให้ทานโดยหวังผลบุญจากการให้ทานนั้นเนี่ย เมื่อตายไปก็จะมาบังเกิดขึ้นบนสวรรค์ชั้นนี้แน่นอน และสวรรค์ชั้นนี้เหล่าเทวดาจะมีอายุ ห้าร้อย ปีในสวงสวรรค์ โดยหนึ่งวันและหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นนี้นะครับ จะเท่ากับ ห้าสิบ ปีของโลกมนุษย์นะจ๊ะ สวรรค์ชั้นที่สอง ดาวดึงส์ภูมิ สวรรค์ชั้นนี้นะครับอยู่เหนือจากสวรรค์ชั้นแรกขึ้นไปราว สี่หมื่นหกพัน โยชน์ส่วนลักษณะของสวรรค์ชั้นนี้เป็นมหานครใหญ่ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลและตกแต่งไปด้วยแก้วอันเป็นทิพย์และก็มีประตูกำแพงแก้วถึง หนึ่งพัน ประตูและเมื่อเปิดประตูเหล่านั้นออกแต่ละครั้งจะปรากฏเสียงดังไพเราะเสนาะหูเป็นอย่างยิ่งในส่วนของความเป็นอยู่ของเหล่าเทวดาเทพธิดาในชั้นดาวดึงส์นี้นะครับเทพบุตรนั้นจะมีอายุวัย ยี่สิบ ปีส่วนเทพธิดาจะมีอายุวัย สิบหก ปีเหมือนเหมือนกันทุกองค์นะครับไม่มีการแก่เจ็บตายให้เห็นมีแต่ความสวยความงามเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่ตลอดเวลาและเทพบุตรที่สวรรค์ชั้นนี้แต่ละองค์นั้นอาจจะมีนางฟ้าหรือเทพธิดามาเป็นบริจาริการหรือเป็นภรรยา ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน องค์หรือมากกว่านั้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เราได้ทำเอาไว้ในโลกมนุษย์นะครับใครทำบุญมาเยอะก็จะได้เมียเยอะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาบอกว่าเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยก็จะมีการไปมาหาสู่กันเบียดเบียนกันเช่นเดียวกับโลกมนุษย์นะครับมีความรักใคร่ปรารถนาเป็นคู่ครองหากขาดคู่ครองไปก็ย่อมจะเกิดความเบื่อหน่ายในความเป็นตัวตนของตนเองไม่เบิกบานไม่ร่าเริงเหมือนเหล่าเทวดาที่มีคู่ครองอยู่ส่วนใหญ่เหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงส์นี้นะครับต่างก็พากันไปหาความสุขสำราญในอุทยานทิพย์ที่มีชื่อเสียงสี่อุทยานได้แก่ หนึ่ง นันทวันอุทยานทิพย์ สอง จิรดาวันอุทยานทิพย์ สาม มิสกาวันอุทยานทิพย์ สี่ ปารุสกาวันอุทยานทิพย์ส่วนถ้าใครอยากไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้นะครับต้องทำยังไงบ้างมีทางไปง่ายๆครับนั่นก็คือให้สร้างเสบียงนำทางไว้เป็นบุญกุศลต่างๆพยายามทำให้ตนเองเป็นคนดีมีศีลธรรมที่ดีงามห้ามทำกรรมอันหยาบช้าทำอนาจารลามกกับผู้อื่นอย่าให้บังเกิดความสกปรกพวกนี้เข้ามาครอบกายวาจาใจของเรา ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่หวังผลบุญของการทำทานนั้นๆเนี่ยแต่เป็นการทำทานโดยให้เราคิดซะว่าการทำทานนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามและเมื่อตายไปก็จะได้มาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่แหละครับ สวรรค์ชั้นที่สามยามาภูมิ ยามาภูมิเป็นสวรรค์ที่อยู่ในอากาศซึ่งสูงกว่ายอดเขาสีเนรุขึ้นไปราว สี่หมื่นสองพัน โยชน์สวรรค์ชั้นนี้นะครับเป็นสวรรค์ที่สวยงามและประณีตกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซะอีกนะครับเป็นสวรรค์ที่พรั่งพร้อมด้วยความสุขที่เป็นทิพย์และปราศจากความยากลำบากใดๆพระสยามเทวาธิราชหรือเรียกว่าพระสุริยามะหรือท้าวสุริยามะเทวราชเป็นผู้ที่มีอายุยืนถึง สองพัน ปีทิพย์ซึ่งท่านก็เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้นะครับสำหรับเหล่าเทวดาเทพธิดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นนี้จะเรียกว่ายามาหรือยามะนะครับส่วนเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ ล้วนเป็นผู้ที่มีบุญมาก หน้าตางดงาม รูปร่างสวยหล่อกันทุกองค์ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ผาสุก เหล่าเทวดาทั้งหลายจะอาศัยอยู่ในทิพย์วิมานที่เป็นปราสาทเงิน ปราสาททอง ที่ปราศจากแสงอาทิตย์และพระจันทร์ ก็เพราะว่าสวรรค์ชั้นนี้นะครับ สูงกว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์นั่นเอง และที่นี่นะครับ ถ้าดอกไม้บานเนี่ยก็จะเป็นตอนกลางวัน และถ้าดอกไม้หุบก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับส่วนร่างกายของเทวดาแต่ละองค์ในสวรรค์ชั้นนี้จะมีความสว่างไสวเกิดขึ้นจากรัศมีแห่งแก้วและรัศมีแห่งกายของเหล่าเทวดาทั้งหลาย แบบว่าเรืองแสงเป็นประกายแสบหูแสบตากันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนท่านใดสนใจที่อยากจะไปเกิดบนสวงสวรรค์ชั้นนี้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องพยายามสร้างบุญ ต้องเป็นผู้หนักแน่นในการบำเพ็ญบุญ ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่คิดว่าการทำทานนั้นเป็นการทำดี แต่ให้คิดซะว่าบิดา มารดา ปู่ย่าตายายของเรา ที่ท่านได้เคยทำบุญทำทานมาโดยตลอด เราก็ควรทำตามประเพณีที่ท่านได้เคยทำมาแบบนั้นนะครับ ถ้าเราให้ทานด้วยอาการแบบนี้แล้ว เมื่อตายไปก็จะได้มาเกิดเป็นเหล่าเทวดาเทพธิดาในสวงสวรรค์ชั้นนี้แน่นอนครับ ส่วนอายุของเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ยาวนานถึง สองพัน ปีทิพย์ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อย ล้านกว่าปีของโลกมนุษย์เลยทีเดียว สวรรค์ชั้นที่สี่ ดุสิตภูมิ สวรรค์ชั้นนี้ห่างไกลจากสวรรค์ชั้นยามาภูมิขึ้นไปอีกประมาณ สี่หมื่นสองพัน โยชน์นะครับ เป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลาย เป็นผู้ไม่มีความทุกข์และปราศจากความเดือดร้อน มีแต่ความยินดี ดุสิตภูมิเป็นเทพนครที่ตั้งอยู่กลางนภาอากาศ มีปราสาทวิมานอยู่สามชนิดก็คือ หนึ่ง รัตนวิมานก็คือวิมานแก้ว สอง สุวรรณวิมานก็คือวิมานทอง สาม ราชตะวิมานก็คือวิมานเงินนะครับ ปราสาทวิมานเหล่านี้ตั้งเรียงรายเป็นระเบียบสวยงามเรียบร้อย แต่ละวิมานนั้นจะเป็นปราสาททิพย์ทั้งหมดที่มีความวิจิตรการตางดงามดุจดังแก้วที่ใสบริสุทธิ์ มีกำแพงล้อมรอบทุกๆวิมาน มีรัศมีรุ่งเรืองสวยงามยิ่งกว่าปราสาทวิมานแห่งเทวดาทั้งหลาย ส่วนโลกสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ เทวดาแต่ละองค์นั้นจะมีความสง่างดงามกว่าเทวดาชั้นต่ำๆมากมาย และก็ยังมีจิตใจรู้บุญรู้ธรรมเป็นอย่างดีด้วย ส่วนท่านใดที่อยากจะไปเกิดในสวงสวรรค์ชั้นนี้นะครับ ก็มีทางไปอีกเหมือนเดิมนะครับ วิธีไปก็คือต้องพยายามสร้างบุญกุศลเยอะๆหน่อยนะครับ ต้องเป็นคนที่ชอบฟังธรรมเทศนาเพื่อเป็นการอบรมสติปัญญาให้เจริญผ่องใส และไม่หวั่นไหวในการประกอบกุศลนั้นๆ และทำบุญเพื่อปรารถนาสงเคราะห์โลก ปรารถนาให้ชาวโลกมีความสุข มีอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่น ช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลน เด็กด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องของการศึกษา สมุดดินสอปากกา ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการกินแบบนี้เป็นต้นนะครับที่สำคัญต้องมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพื่อตนเองอย่างเดียวนะครับแต่เพื่อสงเคราะห์โลกเพื่อเพื่อนมนุษย์เพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะจ๊ะถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยตายไปก็จะได้มาเกิดที่สวรรค์ชั้นนี้แน่นอนล่ะแม่คุณเอ๋ยสำหรับอายุของเทวดาในสวงสวรรค์ชั้นนี้นะครับยาวนานถึง สี่พัน ปีทิพย์ซึ่งก็เท่ากับ ห้าร้อย ล้านกว่าปีในเมืองมนุษย์เลยทีเดียวนะจ๊ะนายจ๋า สวรรค์ชั้นที่ห้านิมมานนรดีภูมิสวรรค์ชั้นนี้นะครับภายในเทพนครเนี่ยจะมีปราสาทเงินปราสาททองและปราสาทแก้วและมีทั้งกำแพงแก้วกำแพงทองซึ่งสวยงามมากมายเรียงรายกันอยู่เป็นแถวเป็นวิมานที่อยู่ของเหล่าเทวดาเทพธิดาทั้งหลายและนอกจากนี้ยังมีสวนอุทยานอันเป็นทิพย์ไว้สำหรับเป็นที่เที่ยวเล่นสำราญใจของเหล่าเทวดาเทพธิดาชาวสวรรค์ทั้งหลายเหล่าเทวดาเทพธิดาในสวรรค์ชั้นนี้นะครับจะมีรูปร่างหน้าตาสวยงามยิ่งกว่าชาวสวรรค์ชั้นต่ำทั้งหลายนะครับและก็มีกายที่เป็นทิพย์ซึ่งเปล่งประกายแสงรัศมีรุ่งเรืองยิ่งนักและหากเขาเกิดความปรารถนาจะเสวยสุขด้วยสิ่งใดเขาย่อมเนรมิตเอาได้ตามความพอใจชอบอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะได้นะครับส่วนวิธีที่จะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้นะครับก็จะต้องบริจาคทานเยอะหน่อยและก็จะต้องทำแบบเสมอต้นเสมอปลายด้วยที่สำคัญจะต้องทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะครับและการรักษาศีลห้านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องพยายามไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยนะครับศีลห้าเนี่ยสำคัญมากและการก่อสร้างกองบุญกองกุศลให้ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการอบรมจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องมีจิตใจสมบูรณ์ด้วยศีลธรรมและศีลอันเป็นสูงส่งเท่านั้นตายไปก็จะได้อุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นนี้แหละครับส่วนอายุของเทวดาในชั้นนี้ยาวนานถึง แปดพัน ปีทิพย์ซึ่งก็เท่ากับ สองพัน ล้านกว่าปีในเมืองมนุษย์เลยทีเดียวนะครับ สวรรค์ชั้นที่หกปรนิมิตวสวัตตีภูมิสวรรค์ชั้นนี้นะครับเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดของสวงสวรรค์ที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดสวรรค์ชั้นนี้ตั้งอยู่ในอากาศซึ่งก็ห่างจากสวรรค์ชั้นที่ห้าขึ้นไปอีกราว สี่หมื่นสองพัน โยชน์นะครับเขาบอกว่าเหล่าเทพธิดาในสวงสวรรค์ชั้นนี้นะครับหากปรารถนาสิ่งใดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเนรมิตขึ้นมาเองแต่จะมีเหล่าเทวดาที่รู้ใจมาคอยเนรมิตให้เมื่อเหล่าเทพธิดาได้เสวยกามคุณสมความปรารถนาแล้วสิ่งที่เทวดาเนรมิตให้นั้นก็จะสิ้นไปหายไปจึงทำให้เหล่าเทวดาบนสวงสวรรค์ชั้นนี้ไม่มีคู่ครองเป็นประจำเหมือนเทวดาในสวรรค์ชั้นอื่นนะครับงงไหมอาจจะเป็นเพราะว่าเทพธิดาหลายใจหรือเปล่าไม่นะไม่จริงมั้งส่วนวิมานทิพย์สมบัติต่างๆและร่างกายของเหล่าเทวดาเทพธิดาบนสวงสวรรค์ชั้นนี้ก็จะมีความสวยงดงามประณีตมากกว่าเทวดาชั้นอื่นๆนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาอุบัติเกิดขึ้นในสวงสวรรค์ชั้นนี้นะครับก็จะต้องก่อสร้างกองบุญกองกุศลให้ยิ่งใหญ่ หมั่นอบรมจิตให้สูงส่งด้วยคุณธรรม เมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็จะต้องบำเพ็ญอย่างจริงจังและจริงใจ ทำบุญด้วยความเลื่อมใส เคารพในทานที่ทำ ทำแล้วมีความรู้สึกปลื้มใจ ตายไปก็จะบันดาลให้อุบัติเกิดขึ้นบนสวรรค์ชั้นนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนอายุของเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ยาวนานถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ ซึ่งเท่ากับ แปดพัน ล้านกว่าปีในเมืองมนุษย์เลยทีเดียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสวรรค์ หก ชั้นทำยังไงถึงจะได้ไปเกิด ซึ่งเรื่องราวที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ผมได้นำมาย่อเรื่องให้สั้นกระชับเข้าใจง่าย และก็จะมีคนมาถามผมว่าทำไมผมถึงรู้เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วทุกเรื่องราวที่ผมได้นำมาบ่นให้ฟังนี้นะครับมันมีที่มาครับสามารถกดดูได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยทีนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำยังไงถึงจะได้ไปเกิดบนสวรรค์นั่นก็คือการทำความดีการทำบุญก็คงไม่ต้องบอกกันนะครับว่าทำยังไงไม่ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะทำได้นะครับง่ายนิดเดียวใช่ไหมและอีกอย่างนะครับอย่าลืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีจ้า